ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดไปอาจารย์ช่วยแนะนำแผนกฝังเข็มให้ทุกคนรู้ได้ไหมคะว่าโรงพยาบาลเรามีแผนกฝังเข็มด้วยค่ะ
ยินดีค่ะ นี่นะคะเป็นแผนกฝังเข็มนะคะ แพทย์แผนจีนของเรานะคะ ก็ที่นี่นะคะเปิดมา สิบสอง ปีแล้วเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมข้างในกันเลยค่ะ ด้านแรกเลยนะคะ ก็จะมีพี่ๆนะคะ คอยต้อนรับจะมีโซฟานะคะ ให้คนไข้นะคะ นั่งพักนั่งรอนะทานน้ำได้นะคะ ป้ายน่ารักน่ารักของโรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมเราด้วยนะและด้านนี้ก็จะเป็นห้องทำหัตถการของเรานะคะ ตอนนี้ห้องนี้นะคะ ห้องตรวจที่หนึ่งนะคะ จะมีคนไข้รออยู่นะคะ จะมีอุปกรณ์การครอบแก้วนะคะ ให้ชุดเปลี่ยนนะคะ อุปกรณ์ต่างๆของเราก็จะอยู่โซนนี้นะคะ คนไข้สามารถเข้ามาในห้องนี้ ห้องเปลี่ยนชุด แล้วก็ห้องทำหัตถการของเราเลยค่ะ แล้วมาพบกันนะคะที่แผนกฝังเข็มนะคะ โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมของเรานะคะ มาฝังเข็มกันเยอะๆนะคะ